那么螺蛳粉
กลิ่นฉุนแรงของน้ำซุปที่ทำจากหอยหลัวจือ
就是当
คือเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของหลัวซือเฝิ่น บะหมี่หอยขมอันเลื่องชื่อของเมืองหลิวโจวในมณฑลกวางชี จนได้รับการขนานนามว่าเป็น Durian of Soup หรือทุเรียนฉบับบะหมี่ ด้วยความลงตัวของเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ทำจากข้าว ผสานกับรสเผ็ดร้อนจากน้ำซุป ที่รับประทานพร้อมกับหน่อไม้ดอง ถั่วฝักยาว ถั่วลิสง และฟองเต้าหู้ ก็ทำให้เมนูนี้ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศจีน และเพิ่งจะถูกจัดให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของจีน จากการขึ้นทะเบียนครั้งล่าสุด
人呐，吃米粉
หลัวซือเฝิ่นเกิดขึ้นในช่วงปี
有七八百，
พันเก้าร้อยแปดสิบ
但是螺蛳汤和米粉
จากการเป็นอาหารในตลาดริมทางตอนกลางคืน
真正就没有分汤了啊！
จากนั้นจึงได้กลายเป็นเมนูอาหารข้างทางที่พบเห็นได้ทั่วไปในเมืองหลิวโจว
旁边那卖螺蛳的就有一种螺蛳汤，那么就要一点螺蛳汤，所以逐渐的传承下来。
จนกระทั่งในปีสองพันสิบสี่กระแสในโลกโซเชียลก็ส่งให้บะหมี่หอยขม
我就曾在那里吃过一碗螺蛳粉，吃吃毛劣化。二零一五年开始
เป็นอาหารยอดฮิตที่โด่งดังไปทั่วจีน
形成一定的规模，达到五个亿产值。
ตามมาด้วยการพัฒนาหลัวซือเฝิ่นในรูปแบบกึ่งสำเร็จรูป
二零二零年达到了一百零五点六亿的产值，全产业链突破两百亿。
และต่อยอดไปยังการสร้างนิคมอุตสาหกรรม ที่มีทั้งโรงงานและพิพิธภัณฑ์ เพื่อต้อนรับผู้ที่สนใจให้เข้ามาศึกษาดูงานได้อีกด้วย ไม่กี่ปีมานี้อุตสาหกรรมบะหมี่หอยขมได้สร้างเม็ดเงินให้กับเมืองหลิวโจวราว หนึ่งหมื่น ล้านหยวนต่อปี โดยเฉพาะสินค้าในรูปแบบกึ่งสำเร็จรูปที่ขายดีจนแทบผลิตไม่ทันในช่วงการระบาดของโควิด
这些螺蛳粉小店
สิบเก้า
大多都不显山，
แม้หลัวซือเฝิ่นจะไม่ใช่อาหารที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน
不露水，在街头巷角，
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้บะหมี่ริมทางชามนี้
间出的味道和温情。
ถูกบันทึกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจีน ก็คือการเป็นอาหารที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยและสามารถเติมเต็มความต้องการในการใช้ชีวิตของผู้คนได้
爱之者美食必应，恨之者退避三舍。螺蛳粉不是人人都能。
和农民的致富，
พัสชนพงเพียจันทร์ ไทย พีบีเอส
已经有超过三十万人
รายงาน
从事这个产业，突破五百多个品牌了。